สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ Industrial Cellular Router ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเท่า 1 ฝ่ามือจากแบรนด์ Teltonika กันค่ะ โดยเราเตอร์ที่หยิบยกขึ้นมาในวันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น RUT 200 ค่ะ เป็น Wi-Fi Router สำหรับงานระดับอุตสาหกรรมนะคะ ที่รองรับการเชื่อมต่อแบบ 4G LTE และ 1 ซิมการ์ดค่ะ แล้วก็สามารถรีโมทควบคุมหรือดูสถานะนะคะ จากระยะไกลได้ค่ะ ผ่านระบบ RMS ของ Teltonika ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ภายในกล่องนะคะจะมาพร้อมกับใบ Quick Start Guide ค่ะ ตัวเราเตอร์นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Antenna 3 เสาค่ะ จะมีเป็นเสา Antenna Wi-Fi นะคะ 1 เสาค่ะ แล้วก็ Antenna Mobile นะคะ 2 เสาค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Universal Power Supply มาให้ค่ะ ในส่วนของตัวเราเตอร์นะคะ จะมาพร้อมกับ 1 พอร์ต LAN แล้วก็ 1 พอร์ต WAN ค่ะ แล้วก็ตัวเคสนะคะ จะทำมาจากอลูมิเนียมค่ะ ก็คือจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่อยู่ในอุตสาหกรรมได้ดีค่ะ จะสามารถทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ 40 องศาจนถึงบวก 75 องศาเลยค่ะ แล้วก็รองรับติดตั้งแบบ DIN rail ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบใช้งานกันเลยค่ะ ต่อเสา Antenna Wi-Fi เข้าไปนะคะ Antenna Mobile อีก 2 เสาค่ะ เดี๋ยวพอประกอบเสาเสร็จแล้วนะคะ ก็เสียบ power adapter ได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ config กันเลยค่ะ โดยอุปกรณ์ทุกตัวของ Teltonika นะคะ เราสามารถ config ได้ผ่านเว็บ config ได้เลยค่ะ พอเปิดมาหน้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วนะคะ แพรจะใส่ IP default ของตัวเราเตอร์นะคะ ก็จะเป็น 192.168.1.1 ค่ะ พอเข้ามาหน้า login แล้วนะคะ ให้เราใส่ username กับ password ที่เป็นค่า default ของตัวเราเตอร์นะคะ จะอยู่ทางด้านหลังค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นให้เราเซตรหัสผ่านใหม่ค่ะ แล้วก็เซตรหัสผ่านใหม่ของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามา fix IP router ใหม่กันนะคะ เพื่อที่เวลาเราเข้า config อะค่ะ จะได้ไม่ชนกับอุปกรณ์ตัวอื่นค่ะ เลือกมาที่โหมด Advanced นะคะ ไปที่แถบซ้ายมือนะคะ คลิก Network ค่ะ คลิก LAN ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็คลิก Edit ได้เลยค่ะ แล้วก็ fix เป็น IP ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพรจะตั้งเป็น 10.20.10.1 นะคะ ตอนนี้นะคะมันกำลัง reconnect ไปหน้า IP ใหม่ที่เราเซตไว้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เข้ามาหน้าล็อกอินที่เป็น IP ใหม่ที่เราเซตไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ username กับ password ที่เราตั้งไว้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เข้าได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างกับ RUT200 Wi-Fi Router 4G LTE จากแบรนด์ Teltonika ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อทาง Easy Network ได้เลยนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ